นี่นะครับหวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบนะครับ ตรงนี้ นะครับกองขยะนะครับน้ำโขง เป็นร่องมาเลยนะครับนี่ร่องมาแล้วก็มาอัดกันอยู่ตรงนี้ นะครับ เครื่องผมก็เลยตรวจไปเจอเลยเช็คเช็คเช็คไปเช็คมาโอ้โหดู นี่ ทั้งพระนะครับ ชุดตลับพระหลวงปู่โตะนะครับนี่ตะกรุด มีพญานาคก็มีนะครับ พระเครื่อง นะครับโอ้จตุคามกองอยู่ก็มีผ้ายัน เนี่ยพระเครื่อง นะนางกวักนะครับแหวน นะครับแหวน หัวพลอย พระเครื่องพระเครื่องนะเต็มเลยตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้หอยทากไม่เกี่ยว นะนี่โห เป็นสร้อยมาเลยก็มีนะครับ น้ำน่าจะอัดมาที่เดียว นะครับกำไรมีหมดเลยนะครับ ในถุงนี้อะไรไม่รู้เนี่ย จตุคามนะครับ พระเครื่องก็มี นี่เนี่ย หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบนะตรงนี้ ถ้า ถมอยู่ใต้ดินนะก็เลย น้ำอัดเข้าไปนะครับ แต่น่าจะมีอีกหลายชิ้นอยู่เดี๋ยวจะลองเช็คดู นะครับ แต่กองขยะนี้แน่นมากนะกองนี้นะครับ นี่สวยงามสวยงาม หวานเจี๊ยบแล้วก็หวานเจี๊ยบ <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูครับผลงานนะครับ การล้างนะครับ อันนี้ล้างเท่าที่ ล้างได้นะครับ ไม่มีแปรงขัด นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากชิ้นแรกเลย นี่เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดถักนะฮะ สายยาวเลยนะ สมบูรณ์ด้วย นะยาวยาว นะมาดูชิ้นต่อไปนะครับ ต้องย้ำนะครับว่า ล้างเท่าที่ล้างได้นะครับ ไม่ได้ล้างแบบขัดเต็มที่เลย เป็นตะกรุดนะตะกรุดเล็กตะกรุดเล็ก นะ นี่ตะกรุดเล็กนี่ตะกรุดดอกนี้สวย ไม่รู้สำริดหรือเปล่า กองอยู่ด้วยกันนะ นี่เป็น ผมไม่มั่นใจว่าหลวงปู่ทวดหรือเปล่านะยังมีน้ำขังข้างในเลย นี่น้ำจากแม่น้ำโขงเลยนะครับ <laughs> น่าจะหลวงปู่ทวดนะผมว่าคาดว่านะครับ มาดูต่อไปนะครับ ต่อไป นี้พระวิษณุหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ อีกแล้วนะครับ ด้านหลังมันจะมีจานด้วยนะเนี่ยมีจานด้วย นะมียันจานนะเป็นรอยจานนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนี้คาดว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ น่าจะนะครับ มีไอ้น้ำข้างในกรอบแตกนะครับสององค์นี้นะครับ ขอย้ำนะครับสององค์นี้เป็นเนื้อผงนะครับ เครื่องจับไม่ติดนะครับแต่ว่าอยู่ด้วยกันนะก็เลยมองเห็นตาเปล่า นะเป็นจตุคามนะครับปี30หรือเปล่าไม่มั่นใจ นะจตุคามนะครับจตุคาม ต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับ นี่เป็นเนื้อผงนะครับ สวยนะองค์นี้สวย เนี่ยต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็น นี่พญานาค พญานาค ล้างได้เท่านี้นะครับ ยังไม่ได้ขัด นี่เหมือนไอตอนที่ผมได้มานะ่ะ ปากติดกับสร้อยเส้นนี้อยู่นะครับ ดึงออกจากกันก็หลุดเลย นะ เหมือนสนิมกินกันนะครับ แต่องค์นี้สมบูรณ์นะ พญานาค นี้เป็นอะไรเนี่ย เรียกอะไรต่อเงินต่อทองหมดไม่รู้ น่าจะวัดอะไรไม่รู้ อะไรเพิ่มพูนทรัพย์หรือเปล่า แกะไม่ออกเลย นี่ล้างแล้วนะครับล้างแล้ว ต่อไปครับต่อไป อันนี้เป็นอะไรไม่รู้วางอยู่ด้วยกัน กองอยู่ด้วยกันนกสาลิกาคู่ป่ะไม่รู้ เลยหยิบมานะครับ นี่ปู่ทวดพระชุดของขวัญปีใหม่57ปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่มาครบชุดเลยผมไม่ได้ขัดนะผมแค่ วิดน้ำใส่นะครับ ได้เท่านี้นะฮะเดี๋ยวต้องไปล้างแบบละเอียดละเอียดหน่อยนึง นี่ก็จะเป็นจตุคามนะครับนี่น้ำขังเต็ม จตุคามนะครับ หลังนี้เป็นปิดตาพังพระการป่ะ12นักษัตริย์ นะนี่แหวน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  แหวนหัวพลอยนะครับ ล้างดินอีกนิดนะข้างหลังมี จารึกอะไรป่ะ ดูแป๊บนึงนะ คนเดียวก็จะตะกุกตะกักนิดนึง นะ ไม่น่ามีอะไร น่าจะไม่มีอะไรนะหัวพลอยธรรมดา นะครับ นี่บรรยากาศครับริมโขงริมโขงฝั่งลาวนะฝั่งลาว อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย เพิ่งล้างเมื่อกี้ อะไรไม่รู้ <laughs> เนี่ย ปิดกรอบด้วยนะครับกรอบเงินพระสยามเทวาธิราชหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ นะครับ ด้านหลังเป็นถุงเงินด้วยนะ เดี๋ยวนะ เขียนว่าไงเอ่ยเขียนว่าไงเอ่ย อะไร อ่านยาก <laughs> ต้นสีจาง นะอันนี้เป็น อะไรเนี่ยงบน้ำอ้อยหรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้นะครับ มาทั้งสร้อยเลย นะ นี่เป็นนางกวักนะครับนางกวักเนี่ย ยังไม่ได้ขัดนะครับล้างเท่านี้ นะ ผิวสวยเลยนะ โอเคครับนี่งานเดินเครื่อง 100% ครับผมแม่น้ำโขงครับแม่น้ำโขง นะโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เครื่องตรวจจับโลหะนะครับสามารถลงน้ำได้นะ หน้าจอยังใช้ได้ปกตินะครับ จุ่มน้ำลงน้ำได้นะครับ5 เมตร นะแช่น้ำได้ ใช้งานได้ปกตินะ หากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะนะครับมีรุ่นต่อไปนี้เลยนะครับ